ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เปิด หก ประเด็นร้อน สสเพื่อไทยล่าชื่อยื่นแก้รัฐธรรมนูญรายมาตรา เปิด หก ประเด็นร้อน สสเพื่อไทยเนี่ยล่าชื่อแก้ ยื่นแก้รัฐธรรมนูญรายมาตรา หรือปมจริยธรรมและมติของศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อวันเมื่อนะครับสสเพื่อไทยเนี่ยพรึบเลยนะครับลงชื่อนะครับแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราคาดยื่นประธานสภาสัปดาห์หน้าเปิดสาระสำคัญหกประเด็นก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับก็มีการที่จะทำการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่ารัฐธรรมนูญตอนนี้ให้อำนาจขององค์กรอิสระชื่อศาลรัฐธรรมนูญตีความเรื่องของจริยธรรมกว้างเกินไปผมไม่ได้บอกว่าไม่ให้มีเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมแต่ต้องมีว่าทำแบบนี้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 คือผิดทำแบบนี้คือผิดคือวางมาตรฐานเลยไม่ใช่วันนี้นะครับไม่ได้มีมาตรฐานอะไรแต่ใช้วิธีการตีความเอาอดีตมาตีความก็ได้เอาอนาคตมาตีความก็ได้เอาอะไรมาตีความก็ได้นะครับเกินขอบเขตไปอันเนี้ยก็ไม่เห็นด้วย สิบแปด กันยายน สองห้าหกเจ็ด นายวิสุทธิ์ชัยกรุณสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานสสพรรคเพื่อไทยเปิดเผยว่าในการประชุมสสพรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาได้มีการพูดถึงการยื่นร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเป็นรายมาตราและขณะนี้ได้มีการเปิดให้สสของพรรคร่วมลงชื่อเพื่อเสนอต่อนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาในช่วงสัปดาห์หน้าส่วนจะทันการเข้าประชุมร่วมรัฐสภาในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนหรือไม่ต้องพิจารณาอีกครั้งอย่างไรก็ดีจากที่การหารือกับวิปสามฝ่ายไปก่อนหน้านี้ถึงการกำหนดการประชุมร่วมรัฐสภาวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ขณะนี้มีความเป็นได้ว่าจะเลื่อนการประชุมรัฐสภาเนื่องจากกำหนดนัดอย่างเป็นทางการยังไม่ได้ไปหารือกับวุฒิสภา ทั้งนี้ในความชัดเจนของการประชุมร่วมรัฐสภาสัปดาห์หน้า ว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่และยืนยันอีกครั้งในวันที่ สิบเก้า กันยายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการประชุมสสของพรรคเพื่อไทยนั้นได้แจ้งรายละเอียดถึงการยื่นร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเป็นรายมาตราโดยแบ่งเป็นหกประเด็นได้แก่ หนึ่ง การแก้ไขมาตราแปด เก้าสิบแปด วงเล็บเจ็ดว่าด้วย กำหนดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งสสซึ่งห้ามบุคคลที่ต้องโทษจำคุกโดยพ้นโทษไม่ถึงสิบปีจนถึงวันเลือกตั้งเว้นแต่ความผิดที่โดยประมาทหรือระหกโทษให้รวมถึงความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยนะครับสองแก้ไขมาตราหนึ่งหกศูนย์ว่าด้วยนะครับคุณสมบัติของรัฐธรรมนูญในสามประเด็นคือวงเล็บสี่ว่าด้วยความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์โดยแก้ไขให้เป็นไม่มีพฤติกรรมหรือเป็นการกระทำที่ประจักษ์ว่าไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตโดยกำหนดให้ข้อบังคับตั้งแต่นะครับรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขใช้ วงเล็บห้าไม่มีพฤติกรรมที่ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงโดยแก้ไขชัดเจนว่าต้องเป็นคดีที่อยู่ในระหว่างการดำเนินการในศาลฎีกาและวงเล็บเจ็ดว่าด้วย นะครับไม่ต้องคำพิพากษาให้จำคุกแม้คดีนั้นยังไม่ถึงที่สุดหรือมีการรอลงโทษเว้นแต่ทำผิดโดยประมาทความผิดละหุโทษหรือความผิดฐานหมิ่นประมาทแก้ไขนำกรณีดังกล่าวเป็นเหตุความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามมาตราหนึ่งเจ็ดศูนย์แทน สาม แก้ไขกลุ่มมาตราที่เกี่ยวข้องกับความซื่อสัตย์สุจริตและจริยธรรมที่กำหนดเป็นคุณสมบัติของรัฐมนตรีคือมาตราสองศูนย์หนึ่งมาตราสองศูนย์สองมาตราสองสองสองมาตราสองสองแปดมาตราสองสามสองมาตราสองสามแปดและมาตราสองสี่หก สี่ แก้ไขมาตราสองหนึ่งหนึ่งว่าด้วยมติของศาลรัฐธรรมนูญในการวินิจฉัยคดีต่างๆที่กำหนดให้ถือว่าเสียงข้างมากแก้ไขโดยกำหนดเงื่อนไข กรณีเป็นคำวินิจฉัยให้สมาชิกภาพสสและสวสิ้นสุดลงหรือความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวและการวินิจฉัยว่าด้วยการฝ่าฝืนตามมาตราหนึ่งสี่สี่ให้ใช้เสียงสองในสามของตุลาการทั้งหมดเท่าที่มีอยู่และแก้ไขเรื่องคำวินิจฉัยที่ผูกพันทุกองค์กรนั้นให้เฉพาะคำวินิจฉัยที่เป็นประเด็นหลักโดยตรงของเรื่องที่วินิจฉัยเท่านั้นที่ผูกพันห้า การแก้ไขสองสามห้าว่าด้วยอำนาจของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชที่เกี่ยวกับการพิจารณาคดีของสสซึ่งต้องส่งให้ศาลฎีกาในประเด็นที่มีพฤติการร่ำรวยผิดปกติที่กำหนดให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งโดยไม่มีกำหนดระยะเวลาและเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งอีกไม่เกินสิบปีโดยแก้ไขระยะเวลาการเพิกถอนสิทธิ์นะครับรับเลือกตั้งห้าปีแต่ไม่มีการเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง หก แก้ไขมาตราสองห้าห้าว่าด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญซึ่งเดิมนะครับตามเป็นวรรคสองในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับสามารถทำได้และการแก้ไขมาตราสองห้าหกวงเล็บแปดกำหนดรายละเอียดของบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญว่าต้องผ่านการออกเสียงประชามติคือการแก้ไขเพิ่มเติมหมวดที่หนึ่งบททั่วไปหมวดที่สองหมวดพระมหากษัตริย์และการแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับนั้นซึ่งได้ตัดเงื่อนไขในประเด็นการแก้ไขเกี่ยวกับคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆของรัฐธรรมนูญหรือเรื่องที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นที่อำนาจของศาลหรือองค์กรอิสระหรือเรื่องที่ทำให้ศาลหรือองค์กรอิสระไม่อาจปฏิบัติหน้าที่หรืออำนาจนั้นได้นะครับออกนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับก็อย่างที่บอกเอาไปถกเถียงกันในสภาครับนะครับเป็นข้อมูลที่ออกมาประชาชนก็ลองวิเคราะห์นะครับว่ามันเกิดประโยชน์หรือเปล่านะครับและไปถกเถียงกันในสภาเราก็ฟังทั้งสองฝ่ายถกเถียงกันครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ